คุ้นๆนะพี่เต้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ ผมเดาว่าตัวจริงแหละเพราะว่าผมเคยเห็นเขาอยู่ในเซิร์ฟนี้เหมือนกันนะ เจอกับพี่เต้ครับ <laughs> โอเคสักหน่อยมา ไปบุกเลยมาพี่เต้เจอกันหน่อยครับ โอ้แหลกแหลก พี่เต้ครับว่าไงครับตัวปลอมแน่นอนหรือเปล่านี่ครับ <laughs> ปั่นหน่อยครับโอ้โอ้
How many more times must our stories be told? And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get
สวัสดีด้วยครับพวกผมนะครับวันนี้ผมก็มาเล่น ไมคราฟมินิเกม Skywars นะครับก็จากเพจวอลก็มาเล่น Skywars บ้างนะ นะ <laughs> โอเคอันนี้ก็มาลอง shader ด้วย เพราะว่าอยากรู้ว่ามันโอเคหรือเปล่านะก็โอเคนะลื่นๆดี จัดไป ก็บอกเลยนะว่าเล่นกากมาก Skywars อ่ะ เอา บักอะไรเอา ดี คืออะไรอ่ะ ของก็ไม่มีเอาไอชิบหาย เอาเดี๋ยว เอากูชนะเฉยเลยครับ หรือเปล่า เอ้า งง แป๊บเดียว ก็ผมก็ลองทดสอบ shader ด้วยเหมือนกันนะว่าจะโอเคหรือเปล่าแต่มันก็เริ่มนี่แล้วนะแต่มันก็โอเคครับลื่นๆดี นะครับแต่ผมว่า ผมอาจจะทำคลิปไอ้เนี่ย Survival ไม่แน่ก็ Hardcore เอาเล่นแบบให้จบไปเลยนะแบบครบ100 part อะไรเงี้ย100 part ขึ้นไปอะไรเงี้ย นะ โอเคอันนี้เพื่อนเราโดนอะไรยัง ข้างล่างข้างล่างผมขอเพื่อน อู้อย่าแบ่งกับเพื่อนอีกทีนะ เพื่อนมันไม่เอาหรอกเชื่อดิ นะ <laughs> สงสารเพื่อน เดี๋ยวก่อน ใครเขาออกมาทุบ จัดไป ชุดใหญ่ไฟกระพริบ <laughs> โอเค กล่องคราฟได้มาแล้วจากนั้นเราก็ ทำเกาะแม่มไปเลย แล้วก็ หมวกดิ แล้วก็ ส้งตีนก็ไม่ได้ละนะ ทำเป็นดาบเลยดีกว่าใช่ใช่ใช่ แค่นี้แหละ ผมว่าน่าจะทำรองเท้าแทนนะแทนหมวก ผมว่ามันน่าจะโอเคกว่า แต่ก็ช่างมันเถอะครับผ่านไปแล้วอ้าวเพื่อนเราตายแล้วเหรอไม่ใช่ แต่ก็มีลางว่าเพื่อนจะต้องตายนะ เอ้ยอ๋อยังไม่ตายครับพูดถึงพอดีเลยตายยากเหลือเกินมึง เอ้ามีหมวกแล้วโอ้โง่จัง ผมนะไม่ใช่มัน <laughs> จัดไปเพื่อน ข้ามีดาบเพชรทั้งทีนะ ดาบเพชรมันก็จะไปดีอะไรเลยวะ มันก็น่าจะดีอยู่นะ โอเค โอเค ตามเพื่อนไป แอปเปิลเหรอ อย่าเพิ่งกินเลยดีกว่าไหม แต่ถ้าเราหิวมากก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ ไอ้นี่ก็ไม่รอเลย เฮ้ย เพื่อน โอ้ โอ้ตายแล้ว <laughs> โอ้ตายแล้ว เหลือ5คนด้วยครับท่านผู้ชมครับ นี่ถอยมาหน่อยแล้วกัน เอ้า กดไม่ติดคืออะไรอ่ะ เอ้า งงแป๊บ เอ้ย เอ้ย เจอคนละ เพื่อนเรานี่แม่งก็ หรือมันตกลงไปแล้วตายเองวะ มันก็คงจะเผลอพลาดลงไปเองแหละนะ โอ้ รอแบบของรีเซ็ตนะ รู้สึกจะเจอคนละ เอ้ย มาเป็นทีมว่ะ เอ้ย เห็นเราแล้วเหรอ นี่ โอ้ ยิงโดนด้วยว่ะ creeper ก็มาครับ โอ้โห แม่งยิง โอ้โห ยิงคมจริงวะ เจ๊เอ๋ ไปอีกทางแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้ว มันเห็นด้วยเหรอ มึงเห็นกูใช่ไหม โอ้โห ก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะเมื่อกี้ เกือบตายแล้วนะ เอาไงดีครับ ตั้งหลักก่อนครับ เหลืออยู่3คนก็เหลือมันกับผมไม่ดิ โอ้ my god รอเลือดรีก่อนครับ สวยแล้วไง เอาแล้วไง เลือดผมไม่พร้อม ขึ้นมาแล้ว เอ้ย เอาไหม ทำไมวะ ทำไมวะ โอ้ จบเลย เป็นทีมก็ไม่ดีเหมือนกันนะ เล่นกากทำไงได้ โซโล่อะ จัดไป รอบสุดท้าย น่าจะดี เอ้า ทำไมเรามาหน้านี้ล่ะ กระโถย ไม่เอาทีมเอาโซโล่ดีกว่า ผมชอบเล่นเดี่ยวครับ โอ้โห ถ้าตกไปนี่ก็ตายเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมว่านะว่าจะเอานี่อีกรอบนึงนะ ถ้าตายแล้วว่าจะเอาอีกรอบนึง เร็วๆหน่อยดิวะ คือมันไม่หลุดมันก็ดีแค่ไหนแล้วนะ <laughs> โอเค คือเมื่อกี้วอร์มเฉยๆนะ เดี๋ยวอีก2รอบสุดท้ายเจอกันครับ รอบนี้กับอีกรอบนึง โอเค ก็เหลืออีก ทำไมมันนานจังวะ เวลามันบั๊กหรืออะไร เอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันแหลกครับ ไอ้แล้วดิวะ ไอ้เพื่อนเราก็รอนะ คนเข้ามันก็9คนมันก็น่าจะได้แล้วนะ อันนี้มันไป ทางนู้นได้แต่ทางนู้นมันไม่มีใครไง ทางนี้ก็ไม่มี มีแต่นู่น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  <laughs> 9คนมันไม่พอหรอ เอาจริงๆ 10คนแล้วครับ อีก2คนครับ โอ้โห ออกไปอีก โอ้โห ออกไปเยอะเลย แล้วก็เข้ามาใหม่ครับ ผมว่าน่าจะต้องตัดคลิปแล้วด้วยแหละ <laughs> 11คนละ 12 12 12 โอ้ ลดไป10อีก โอ้ เอา9ด้วยอ่ะ เอา10อ่ะ แล้วเมื่อไหร่กูจะได้เล่นเนี่ย ลดไป9แล้ว ลดไป10แล้วอ่ะ 11แล้ว โอ้ มันก็ต้องมี30วิอีกเหรอ โอ้โห โอ้แม่เจ้า อย่าแม่งออกไปอีกก็จบเลยนะ เอ้ย กล่องเราอยู่ตรงไหนวะว่าแต่ เหลืออีก15วิครับผม ลงเลย ลง ลง 2 1 ตีกูอีก อ้าว อีกแล้วเหรอ อ้าว กล่อง หายไปไหน เฮ้ย อ๋อ กล่องมันอยู่นี่เลย เอ้ย นี่มันตายเฉยแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย เอ้า งงใจครับ งงเลยครับ โอ้ ตกมาก็ตายเลย อะไรวะ นี่แหละ Minecraft ไม่อยากจะบอกเซิร์ฟนะเนี่ย ตายแล้วกู มันเกิดอะไรขึ้นวะ โอเค เซิร์ฟเดิมนี่หว่า ใช่ปะวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค กูว่าคลิปสั้นหน่อยนะ ผมว่า อาจจะตัดคลิปตอนที่แบบตายอะไรอย่างงี้ด้วย สักทีเถอะ เจ็บอีกเดียว เอาล่ะ ผิดไม่รู้ไปทำอะไรนะ โอ้โอ้โอ้ มันคืออะไรวะ ฝนตกเหรอ โอ้โอ้โอ้ ใครเขายิงกันแล้วนั่นน่ะ ไม่เอา เอานี่แทนไปโถ เฮ้ย กล่องครับ อ๋อ เยี่ยม ดีต่อใจ <laughs> ไป มียาอยู่ยังไง เอ้าทิ้งทำไมล่ะ เอ้าเออช่างมันครับ มาครับฝนตกด้วยครับ ขึ้นไปทางข้างบนดีกว่า เฮ้ยแล้วกูไม่ใส่หรอวะเอ๊ะ มาสิ โอ้ยโอ้ยแหลกโอ้ยแหลก มาสิมาสิ มาสิปะโถไงเก็บเรียบเลยครับช่วงนี้ฟอร์มกำลังฮอต เดี๋ยว มันมีบล็อกที่แบบโหลๆมาเปล่า <laughs> ไอ้นี่ก็ เดี๋ยวสักพัก มันก็จะเด้งให้ผมออก เฮ้ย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  โอ้ย โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมว่าผมไม่เข้ากับ อะไรอะสกายวอลนะผมเหมาะกับเบสบอลมากกว่าเบสบอลก็ พอที่จะผมแบบยังไงพอที่จะเล่นได้ดีกว่านะโอเคก็ เดี๋ยวเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะกันครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน